โยเซฟครับ
ครับ
โยเซฟจำคำแม่ไว้นะลูก
ครับแม่
หนูโตขึ้นไปหนูต้องทำงาน indeem นะลูก
ทำไมเหรอครับ
หนูรู้ไหมวันนี้แม่ทำงานออนไลน์ที่ indeem อ่ะแม่สร้างสายงานไว้ให้หนูหมดแล้ว
แล้วผมต้องทำยังไงเหรอครับ
วันนี้ถ้าหากว่าแม่เป็นอะไรไป หนูก็แค่ซื้อซ้ำแล้วทุกอย่างก็จะเป็นของหนู สิ่งที่แม่เคยได้รับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเงินรายสัปดาห์ เงินรายเดือน หรือเงินปันผลส่วนแบ่งหุ้น 3% ในเว็บพันล้าน หรือเหรียญแอนก็จะเป็นของหนู วันนี้แม่ต้องขอบคุณธุรกิจ indeem เลยที่ทำให้แม่มีมรดกที่มีมูลค่าเยอะขนาดนี้เอาไว้ให้หนู เรารักครอบครัว indeem ใช่ไหมลูก
ครับ
ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ รีบตัดสินใจเข้ามาเป็นครอบครัว indeem นะคะ วันนี้เรามาสร้างรายได้กระเป๋าที่2กันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับลูก โดยที่โตขึ้นไปเขาจะต้องไม่ลำบากเหมือนกับเรานะคะ